กับผมเอง อ่ามันตัวนี้มันก็บ่มีไผฮู้ไผเห็นดอกเนาะ อ่าผมเองก็บ่ได้ว่าวิเศษวิโส เออบ่ได้ว่าบรรลุพอสิแนมเห็นได้ทุกงวดทุกงวดเฮ็ดจั่งใด อ่าผมก็ถือผมเองผมก็ว่า ถือว่าเป็นหยังบุญบารมีเติบอยู่ดอกก็ได้ช่วยให้ญาติพี่น้องมาก็หลายงวดอยู่ เออบางคนเพิ่นก็ได้ใช้หนี้ใช้สิน อ่าหนี้เป็นแสนบางคนเพิ่นก็ได้ใช้ก็หลุดไปก็มีอยู่ แต่ว่าหลังจากมันมาพลาดนี่ล่ะเพิ่นก็สิได้เสียกันหนักไปแหน่อยู่ดอกก็บ่เป็นหยัง คือว่าแม่บ้านผมก็บ่สบายผมเองก็บ่สบายช่วงนั้น เออทีนี้ผมก็สิออกมาคู่ขี้อยู่ทางนี้ผู้หนึ่งก็บ่สบาย นะก็ได้ไปเบิ่งไปแนมกันอยู่โรงพยาบาลนั่นล่ะแต่ว่าเราก็อาการของเราก็บ่ดีขึ้น เอ่อเราจังได้มาเสียจากไป ทีนี้หลังจากแล้วงานของเราแล้วผมก็ยังทำใจบ่ทันได้เนาะ อ่าตัวนี้ผมก็ยอมยอมอยู่ดอกยอมรับผิดอยู่ อ่าพาพี่พาน้อง คือจิตใจเฮามันก็ ในการสมาธิอิหยังจิตของเฮามันก็บ่ทันนิ่งจั่งซี้นะ อ่าแต่หมู่เพิ่นก็ว่าลองๆไปเบิ่งก็ได้พาเพิ่นออกมาเบิ่งอีหลีมื้อนั้น
พี่น้องบ่าวสิงคานเนาะมื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็ อยู่ที่ศาลปู่ขาวครับพี่น้องก็มาตามแนวทางนำอาจารย์แมวอีกรอบหนึงครับพี่น้องเนาะเพื่ออาจารย์มีความฝัน หรือแบบใดครับพี่น้องเอาจั่งซี้เฮาไปตามแนวทางนำกันกับ บ่าวสิงคานหรือแนวทางอาจารย์แมวด้วยกันเนาะพี่น้องมื้อนี้อยู่ที่ศาลปู่ขาวครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮา ไปตาม อาจารย์ด้วยกันครับพี่น้องว่าสิมีแนวทางแบบใดเนาะครับพี่น้องบ่าวสิงคาน พอดีถึกแสงพอดีพี่น้องเบิ่งกันล่ะอยู่ที่ศาล แสงสะท้อนเข้ามาพอดีพี่น้องเป็นภาพที่สวยงามแฮงเนาะ ครับพี่น้องเบิ่งแต่ละภาพสวยงามแฮงครับพี่น้อง เออเดี๋ยวเราไปตามอาจารย์แมวด้วยกันครับพี่น้องอยู่ที่ศาลปู่ขาวเนาะมื้อนี้ ครับพี่น้องเฮา
ทางผมเบาที่เอามาให้อาจารย์แมวเนาะนะครับซึ่ง เอ่อแอดจะเดินทางมาที่มองเป็น นะครับ อาจารย์พร้อมแล้วเดี๋ยว เรามาเว้ากับ
ปะกัน มื้อนี้ก็ได้พาหมู่เพิ่นออกมาฮอดมาถึงเด้อปู่เด้อ ถ้าว่าหั่น ว่าจั่งใดผู้ขาเองก็ยอมรับในตัว เพราะว่าเทิงบ่สบายเทิงไข้ อ่าทีนี้ก็เทิงแม่บ้าน ก็มาบ่สบาย อ่าได้ไปเบิ่งไปแนมกันอยู่โรงพยาบาลจนฮอดเรามา อ่าได้เสียจากไปได้ปู่ก็ได้ปล่อยปละละกันถิ่มอีหลีนั่นล่ะอ่าเลขสองงวดสามงวดพุ่นล่ะแหม อ่าได้พลาดไปได้หลุดไปก็บ่ได้ถือโทษโกรธเคืองดอกปู่ อ่าบ่มีไผสิฮู้สิเห็นถึงตลอดปีดอกปู่ อ่าก็บ่เป็นหยังลูกเต้าเหล่าหลาน เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนเพิ่นก็บ่ได้ถือโทษโกรธเคือง อ่าเพิ่นก็ยังให้ กำลังใจอยู่ อ่าก็บ่เป็นหยังที่นี่ผู้ข้าเองก็ได้ทำอกทำใจ อ่าได้หายไข้ หายเจ็บหายปวดขึ้นมา มื้อนี้เพิ่นก็ได้มาเยี่ยมยามถามข่าวก็จังได้พาเพิ่นออกมาเด้อปู่เด้ออ่าได้มาฮอดมาถึงแล้วเด้ อ่าผู้ข้าเองก็จะได้มา อ่าบอกกล่าวเล่าแจ้งเด้บ่ได้ว่ามาลบ อ่ามาลบมากวนบ่ได้มาข่มเหงเต็งร้ายเด้ปู่ อ่าที่นี่ก็มีอันใดดีๆอ่าสิได้ไป อ่าบอกให้ญาติพี่น้องหรือว่า เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนอ่าของบ่าวที อ่าหรือว่า เอฟ ซี ของ บ่าวเชียงคานอ่าวิถีชาวบ้านก็ดี อ่าบัดมา อ่าผู้ข้าเองก็ได้อยู่ดีมีแรงขึ้นมาแล้วล่ะมีมื้อวานกับมื้อนี้ล่ะได้เว้า อ่าเสียงดังขึ้นมาแหน่หายวินหายปวดหัว อ่าผู้ข้าเองจังได้ออกมาฮอดมาถึงเด้อปู่เด้อ อ่าทีนี้งวดสิฮอดสิถึง อ่ามีหยังดีบิบดีๆก็ให้ไปนิมิตคำฝันผู้ข้าเด้อ่าไปบอกให้มันตรงๆอ่าให้มีชื่อมีเสียงให้ได้กินได้อยากคือเก่าคือหลังในปู่อ่าบุญทานก็แฮ่งแต่หลายได้ออกพรรษมพรรษามา อ่าบ่มีเงินสิไปกินไปทานนำเพิ่นได้ อ่าเอานี่ให้ลูกเต้าเหล่าหลานอยู่ดีมีแรงอ่าบ่ว่าสิเป็นพร้อมถึงบ่าวที่ก็ดี อ่าบ่าวเชียงคานหรือดีขีชาวบ้านก็ดีอ่าทีนี้ก็ขอให้บุญญาบารมีของปู่ขาวแปดศอกนำไปอ่าปกปักรักษาเพิ่นเดินทางไปไสมาไสเฮ็ดหยังลงไปก็อย่าให้ตกต่ำเขาอ่าเฮ็ดหยังลงไปก็ให้นำซอยลูกซอยหลานเด้ให้มีชื่อมีเสียง อ่าให้โด่งดังไปไสมาไสก็จะให้ อ่ามีแต่คนเคารพหน้าถือตาเด้อปู่เด้อนำไปซอยลูกซอยหลานอ่ามีแต่คนบ้านเจ้าของเด้ปู่ อ่าไปไสมาไสก็ให้มีแต่โชคแต่ชัยทำมาหากินก็ให้เจริญเจริญอ่าบ่ว่าแต่สิไปเฮ็ดไร่ไถนา อ่าเฮ็ดหยังก็ให้เพิ่นได้ให้เพิ่นดีให้เพิ่นเหลือเหล้าเหลือแค่เด้อปู่เด้อบัดนี้ อ่าสาธุสาธุสาธุ โอ้ยลงจากรถรถบ่ได้ดับเครื่อง ผมนั่งอยู่ในโต๊ะหน้าเรือน นั่งสูบยาอยู่เลาลูเข้าไปก้มกราบเทิงร้องเทิงไห้ ไปหาเพิ่นเป็นหยังหยังไปบอกจารย์แมวแหน่ เป็นหยังจั่งปล่อยถิ้มเพิ่นแท้
ครับสวัสดีครับอาจารย์แมวครับผม
ครับหวัดดีหวัดดี
ครับก็ก่อนสิเข้าเรื่องเนาะขออนุญาตอาจารย์นะครับพอดีมี
ครับ
เอฟ ซี จากนครปฐมนะครับ ชื่อว่าป่าเติม นะครับ เพิ่นได้โอนเงินผ่านผมมา นะครับจำนวน หนึ่งพัน บาท เพิ่นว่าให้อาจารย์ไว้ใส่ห้าร้อยแล้วก็ให้อาจารย์เอาไว้ซื้อของเซ่นไหว้ อ่ายามที่อาจารย์บวงสรวงหรือจังใดก็อาสุดแท้เนาะนะครับก็
อ๋อ อ่า เออก็ดีดีครับอ่า
ขอนะครับมอบให้อาจารย์นะมื้อนี้เลยเนาะนะครับ เอฟ ซี เห็นบ่เนาะ
ครับ
หนึ่งพัน บาทเนาะ
ครับสาธุสาธุก็พอดีเนาะผู้เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจก็พอดีละได้ซื้อผลไม้มาให้ปู่
ครับผม ครับ
เอ่อเพราะว่าที่ได้มาแต่งออกมาจะได้มาเว้ามาคุยได้มาเว้ามาจากับปู่คือสิเป็นวันที่สามสิบ
อ๋อ
เออวันที่สามสิบนี่แน่นอน แต่ว่าก็สิบ่ได้เอาตะเวนปานใดเด้เพราะว่าเด็กเล็กเด็กน้อยมันสิมาแซวๆนะคือว่าปู่เพิ่นก็เคยเว้าไว้แล้วเพิ่นบ่มักมันเสียงดังโพดจักอิหยังเป็นอิหยังอ่าทีนี้ก็เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจมาจากนครปฐมว่าติ
แม่นแม่นแม่น ครับ
เออ
ป้าเติม
เออป้าเติมเออก็ถือว่าเป็นหยังบุญ
เพิ่นเคยเคยเอ่อตั้งแต่กี้เพิ่นก็โอนมาให้นะครับ
อ๋อ
ตอนที่กำลังดังๆเนี่ย
เออมันมันมันก็ลืมเนาะ
แม่น
เออมันหลายหม้องหลายบ่อนทีนี้ก็อ่าขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่หม้องนี้ก็ดีบุญญาบารมีของปู่ขาวก็ดีให้นำไปบันดลบันดาลนำไปปกปักรักษาในบ้านในเรือนในครอบครัวของอ่า
เติม
ป้าเติมเนาะ
ครับ
อ่าเพิ่นเฮ็ดหยังลงไปก็บ่พอได้ก็ขอให้ได้เฮ็ดสิ่งใดบ่พอดีก็ขอให้เพิ่นดีอ่าบ่ว่าแต่สิเฮ็ดไร่ไถนาหรือว่าไปค้าไปขายไปหาเงินหาทองก็ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเด้อ
ซื้อเลขก็ขอให้ถือเด้อ
เอ่อ อ่าถือ เลขซื้อเบอร์ก็ให้เพิ่นมีโชคมีชัยอ่าเอาแต่ความดีสิ่งใดที่ดีๆนำไปดูแลคุ้มครองเพิ่นอ่าเฮ็ดหยังก็ให้เจริญเจริญให้รวยๆให้ได้หลายๆกว่าเก่าเด้อบัดนี้สาธุสาธุ
เป็นจังไดเนาะอาจารย์หลังจากที่สูญเสียบุคคลนั้นเป็นที่รักไป
ก็คือมันก็สองงวดสามงวดผ่านไปเนาะ
ครับ
เออที่นี่ก็บ่ว่าแต่สิญาติพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม้องทุกบ่อนนั่นล่ะต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างอำเภอก็ดีอ่าเพิ่นก็ได้ใจจังใจจดใจจ่อรอเบิ่งเลขปู่ขาวอ่าหรือว่าเลขจานแมวนี่อ่าที่นี่ที่มันได้พลาดไปหลุดไปตัวนี้ก็บ่ต้องเสียใจก็ถือว่าความผิดอยู่กับผมเองอ่ามันตัวนี้มันก็บ่มีไผรู้ไผเห็นดอกเนาะอ่าผมเองก็บ่ได้ว่าวิเศษวิโสเออบ่ได้ว่าบรรลุพอสิแนมเห็นได้ทุกงวดทุกงวดเฮ็ดจั่งใดอ่าผมก็ถือผมเองผมก็ว่าถือว่าเป็นหยังบุญบารมีเติบอยู่ดอกก็ได้ช่วยให้ญาติพี่น้องมาก็หลายงวดอยู่เออบางคนเพิ่นก็ได้ใช้หนี้ใช้สินอ่าหนี้เป็นแสนบางคนเพิ่นก็ได้ใช้ก็หลุดไปก็มีอยู่แต่ว่าหลังจากมันมาพลาดนี่ล่ะเพิ่นก็สิได้เสียกันหนักไปแหน่อยู่ดอกก็บ่เป็นหยัง คือว่าแม่บ้านผมก็บ่สบายผมเองก็บ่สบายช่วงนั้น เออที่นี่ผมก็สิออกมาคู่ขี้อยู่ทางนี้ผู้หนึ่งก็บ่สบาย นะก็ได้ไปเบิ่งไปแนมกันอยู่โรงพยาบาลนั่นล่ะแต่ว่าเราก็อาการของเราก็บ่ดีขึ้น เอ่อเราจังได้มาเสียจากไป ทีนี้หลังจากแล้วงานของเราแล้วผมก็ยังทำใจบ่ทันได้เนาะ อ่าตัวนี้ผมก็ยอมยอมอยู่ดอกยอมรับผิดอยู่ อ่าพาพี่พาน้อง คือจิตใจเฮามันก็ ในการสมาธิอีหยังจิตของเฮามันก็บ่ทันนิ่งจังซี่นะ อ่าแต่หมู่เพิ่นก็ว่าลองๆไปเบิ่งก็ได้พาเพิ่นออกมาเบิ่งอีหลีมื้อนั้น ก็ปกติจังเราเคยให้เลขปู่เนี่ยปู่ขาวแปดศอกเฮานี่ ถ้าเพิ่นให้คืองวดวังผ่านไปนี่ ผมก็ว่าจังไดก็ออกบ่เข้าล่างต้องเข้าบน แต่ที่นี่แล้วบัดไม่มานิมิตคำฝันแล้ว คือบ่แม่นปู่เพิ่นให้
โอ้
มันมีพวกมาแอบแฝงอยู่ในเนี่ยมันหลาย เออแล้วก็มาให้แทนเรา
โอ้
อ่ามันบ่แม่นเลขเราเอง ไปนิมิตคำฝันน่ะนะ เออบัดนี้ผมเองผมก็กำลังมาตั้งจิตตั้งใจได้แหน่ผมก็หายไข้ขึ้นมาได้มื้อสองมื้อแล้วล่ะนี่ผมก็จังได้เว้าเสียงดังขึ้นมาได้
ครับ
ที่นี่ ผมก็คิดว่าปู่ จังใดเราก็กลับมาแล้วล่ะ
อืม
ใจดีแล้ว
เพิ่นเขาไปตอนบ่
เข้าไปต้อง คันคันคือจังวังที่ผ่านๆมาที่เลขเฮาหลุดไปนั่น ออกมายามใดก็สร้าง ขึ้นมาจุดธูปจุดเทียนเอิ้นหาเพิ่นจังซี้ มิดจีรีบ่มีหยังคล้ายๆกับบ่มีหยังมาต้องหมู่ไทเฮาแหม เอออันนี้ผู้ใดออกมาก็ว่าขนคิงขนหัวลุกวืบๆอ่าก็คือเพิ่นสิกลับมาแล้วล่ะก็มีผู้เพิ่น อ่าสื่อสารกันได้ตั้งแต่ที่ก่อนๆปฏิบัติมาตั้งแต่ยังเป็นป่าเป็นดงอยู่พุ่น เออเสี่ยเล่ได้ค้นหาเบอร์โทรถามพี่ถามน้องเพิ่นเพิ่นได้ฮู้หม้องเพิ่นอยู่เพิ่นก็โทรไป
โอ้
เพิ่นก็ว่าปู่กลับมาแล้วล่ะ
โอ้
เออคือสิไปนิมิตคำฝันเขาว่า เขาก็ว่าเห็นบ่ตั้งแต่ก่อนนั่นเขาได้เงินย้อนเลานี่เป็นล้านแล้วเอาเสียงอีสานมาเล่นอยู่ปีนั้นเห็นบ่อยู่นี่ฟังน้อง เออบัดนี้เพิ่นก็บอกว่าการที่สิมาหาปู่เนี่ย สิเลี้ยงสิบวงสรวงอิหยังก็อย่าเฮ็ดเกินไปหมู่เฮาเฮ็ด เกินโพด เออเพิ่นบอกว่าหัวหมูก็บ่ต้องมีเป็ดไก่ พวกปูพวกปลาก็อย่าเอา เพราะว่าปู่นี่เลาเลาเป็นขั้นเทพ ขั้นถึงบรรลุแล้วเดะ
อืม
เออเพิ่นสิมักตั้งแต่ผลไม้
ผลไม้
กับคันอย่างเก่งก็กล้วยแล้วก็บักพร้าวแค่นี้แหม
โอ้
ข้าวหนมก็ให้เป็นข้าวหนมหวาน
สมัยแต่ก่อนเนาะ
เออข้าวหนมหวานแค่นั้น
เอาเอาสัตว์นี่แสดงว่า
เพิ่นเพิ่นบ่เพิ่นบ่เอา
ส่ง ส่งเสริมให้การค้า
เออ บัดนี้เสี่ยเล่เพิ่นก็ได้โทรไปเว้าไปคุยกับเพิ่น เพิ่นก็บอกว่าปู่กลับมาแล้วล่ะ ที่ให้ที่หมู่เจ้าบ่ถูกไปนั่นแม่นบ่สองสามงวดว่าซั่น
โอ้
ก็แม่นความเขาเพิ่นเพิ่นพาครอบครัวเพิ่นทั้งลูกทั้งผัวเพิ่นไปทำมาหากินอยู่เมืองนอกพุ่นน่ะ
อืม
เสี่ยเล่ไปเอาเบอร์โทรนำพี่น้องเพิ่น เพิ่นได้ยินข่าวเพิ่นอยากมาบาด เอออยากมา แต่ว่าผัวเพิ่นลูกเพิ่นก็คาการคางานเสี่ยเล่เลยว่าคันป้าอยากไป ก็บ่ต้องเสียค่ารถ
อืม
ให้แต่บอกเสี่ยเล่เขาสิแล่นไปรับเอามาเอง เออก็ถ้ารอถ้าเบิ่งนี่ดีบ่ดีอาจเพิ่นสิ ว่าวันที่สามสิบนี่ถ้าเพิ่นมาได้เพิ่นก็สิมานำ เออเพิ่นรู้การแต่งมาก่อน
แม่น
อืมบัดนี้เพิ่นบอกว่า <coughs> เพิ่นได้ย้ำกับเสี่ยเล่มา เออหมู่เจ้าไปเฮ็ดเลยบัดนี้ ออกพรรษาแล้ว ปู่หมดวาระบ่ได้จำศีลแล้วบัดนี้
โอ้
เออว่างหั้นมาวุ่นเพิ่นบัดนี้เพิ่นก็บ่ได้ออกมาต้อนรับหมู่เจ้า มีแต่พวกสิ่งที่ดูแลอยู่เนี่ยออกมาให้นะเลขนะ นั่นล่ะเจ้าหมู่เจ้าจั่งได้เสียกันไปว่าซั่นเออก็แม่นความเพิ่น
เพิ่นเข้าพรรษาเนาะ
เออบัดนี้เพิ่นบอกว่ามาเลย อยากได้ให้มาหาเพิ่นเลย หมู่เจ้าสิเข้าไปเลยเลขบัดนี้ว่าซั่น นั่นล่ะผมเองผมก็จั่งได้ตั้งแต่ยกมือสาธุเอา เออขอให้มันเป็นจริงเถอะปู่เอ้ยให้ลูกให้หลานได้เฮ็ดได้สร้าง วัดวาอารามก็ดี ให้เพิ่นได้กินได้อยากที่ลูกหลานได้เสียไปสองงวดสามงวดนั่น เอออย่าให้มันลูกเต้าเล่าหลานเพิ่นได้เป็นหนี้เป็นสินเพิ่น อ่ามันสิเป็นบาปเป็นกรรม นั่นล่ะคือว่าคัน บาดนี้ที่มามื้อนี้ก็คืออยากมาตามคำฝันเนาะ
ครับผมครับ
ครับ
เออแต่ว่างวดนี้ฝันดีเด้อ เออฝันดีดี เมื่อคืนนี่ผมเองผมฝันว่า เขามาขอยืมรถผม
อืม
อืม
รถคันนั้นน่ะ
คันเขียว
เออ
เออ
<coughs> มันใส่กางเกงอย่างโก้เพิ่นก็พายกระเป๋า เพิ่นว่าให้ยืมรถแหน่เป็นหยัง เออคันเจ้ารู้ขับก็เอาไปสิเอาไปไสไปอุทุมพร
อืม
บัดเจ้าของเพิ่นว่าเอ๊ะคือจั่งเด็กน้อยมันว่ารถบ่ได้ใส่น้ำมันไว้มันสิไปได้บ่ ไปเบิ่งเอาเด้อคันมันไปได้เจ้าก็เอาไปบ่ว่าดอก มานี่พอ ฝันตัวนั้นไปแล้ว สะเดิดขึ้นเสียไปอีกบัดนี้ ผมเองผมฝันว่า อันแต่เขาว่ามันเป็นบักแตงนี่
แกง
เออมันแต่ว่าหน่วยมันออกเหลืองๆคือบักส้มโอแหม
แคนตาลูปบ่
ก็บ่รู้เขาว่าเอาเด้อ สิเอามาให้อีพ่อได้นี่สิรับได้บ่ล่ะเขาว่า วันนี้พ่อผัดว่าโอ้ยหับคือสิบ่ได้ดอกย่านมันตกแตกผัดผาเข้ามาพื้นเคยถือนั่น
รับเอา
เออผัดเอาเอาข้อหนีบไว้
อืมตรง
เอาเสื่องมันพื้อออกเอาโยนมาเขาโยนมาบัดได้ก็หับเอา เขาว่าหับแล้วก็เอาว่างไว้พี่เด้อเขาว่า
ไม่ได้เกิด
เขาเขาให้ว่างว่างลงพื้น บัดนี้เขาก็โยนมาอีกก็หับเอาอีกก็เอาว่างลง หน่วยที่สามมาก็เอาว่างลงเฮียงกันไว้
โอ้เป็นโยนมาสามเทื่อบ่ครับ
โยนสามเทียสามหน่วย แต่เลข แต่ว่างวดนี้ อันตัวนี้ก็คันแม่นหม่องจังหนึ่งเพิ่นก็สิมั่นในอกในใจเพิ่น เออหาบางคนก็เคยมาโทรมาถามอยู่ได้ อีพ่อบ่มั่นใจให้แน่บ่
มั่นใจ
บ่ผมเองตั้งแต่เฮ็ดเลขเฮ็ดเบอร์มาผมบ่เคยฟันธงแล้วก็บ่เคยว่ารับประกัน พันเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือหมู่เพิ่น เออคือเฮาเคยมาเฮ็ดหาเพิ่นนี่ล่ะ คันแม่นถือก็คือถือเลย เออแต่ว่ามั่นใจเด้ผมมีความมั่นใจครับเบาที่ เออพอมั่นใจพอหยังเพราะว่าเลขนี่ ก็คือ คือคืนก่อนๆนั่น ก็สิมั่นใจแฮง ปู่ก็สิแม่นคือเพิ่นว่าเพิ่นออกพรรษาเพิ่นสิให้อีหลีก็บ่จัก อ่าว่าเพิ่นมามาแล้วบัดนี้ผมนี่ว่าผมบ่ได้ใส่รองเท้า เพิ่นย้านเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นว่าผมสิบ่ฮู้หม้องเพิ่นอยู่ เพิ่นพาผมเข้าไปดึงแขนผมเทิงจูงแล่นเทิงย่าง ผมว่าสิฟ้าวไปไสคนสิมาเห็นหลายมันสิมากวนกูอีกเพิ่นว่า มันนี่ก็ว่าเข้าไป เพิ่นสิไปเฮ็ดคือคือเขาเอาปูนเฮ็ดไอ้ อันวัดท่องเที่ยววัดบ้านอีหยังอะล่ะเป็นเป็นย่อยๆย่อยๆผัดมีกอไผ่อยู่ทางเข้า กอไผ่เป็นกอไผ่ป่ากอไผ่เป็นหนาม
อืม
เข้าไป คันมึงสิมาเอาโศกเอาหยังนำกู งวดสิฮอดเนี่ยให้มึงมาวันที่ หกสิบสี่เด้อ
ไม่
เราผมก็เลยว่ามันมีอยู่บ่ วันที่หกสิบสี่ มานี่มาทำนองเก่าอีกได้มัน หากูบอกมึงแล้วบัดนี้ ถ้ามึงถ้ามึงสิกลับบ้าน หรือมึงสิมาหากูถ้ามึงจำบ่ได้มึงออกมาฮอดหลักกิโลหลักนี่ หลักกิโลหลักเก่านี่
อืม
สีมันออกหมด เออเหลือเหลือแต่ปูนคือเสาเฮียนมันโดนจังซี่นะแต่ว่าเลขห้านี่มึงเกิง
โอ้
นี่หลักกิโลที่ห้านี่ ถ้ามึงมาฮอดนี่มึงเลี้ยวลงไปเลย หม่องกูอยู่ นี่แหละ ถ้ามึงบ่เข้าใจ ก็ให้มึงเอาหลักกิโลไปใส่ทีนะ
โอ้ใส่
เนี่ยเพิ่นเว้าเป็นปัญหาบ่ผมก็มาคิด วันที่หกสิบสี่
หกสี่
ถ้ามึงบ่เข้าใจมึงก็เอาหลักกิโลไปใส่เอา
ครับ
นี่แหละผมก็เลยมานั่งคิดผมว่าเอ๊ะ มันสิเป็นห้า หกสี่หรือหรือห้าสี่หกบ่
อืม
นี่แหละที่นี่ ไอ้อีจุก อีจุกมันได้โทรไปเสียเลยถาม
ครับ
คือเขาสิไปซื้อไว้ล่ะ อู้มื้อเช้าโทรมาแต่เช้าฝันดีเขาฝันว่าตำรวจจับเขา
ซีรีส์บ่ครับ
เสียเลย แต่
เพิ่นซื้อเลขตัวใดอาจารย์
แต่ผมเองนั่น ผมบ่ทันได้ถามเพิ่นได้
อืม
ผมผมก็บ่อยากจู้จี้เพิ่นนั่นนะครับ
ครับ
ผมเลยว่ารอรอถ้าเบิ่ง รอรอมื้อก่อน
ครับ
เออมื้อเพิ่นนัดกันนี่แหละ อืม ผมก็เลยรอเบิ่งหั่นล่ะบัดทีนี้บัดนี้ มาที่ฝันว่าเขาเอาบักแตงมาให้สามหน่วย มันมันก็มาเข้ากันกับคืนที่สองผมฝันว่าเขาเอาเก้าอี้ตั้งตั้งเบียงเบียงมาจั่งซี้ นี่ไหหน่วยหนึ่งนี่หน่วยหนึ่งนี่หน่วยหนึ่ง มามาเขาว่า คันมึงสิมาเอาเลขเอาเบอร์บัดนี้ให้หมู่สูนี่มาจกเอาปิงปองในไหนี่ออกมาไหละหน่วยเด้อ เออจั่งสิแม่น บัดนี้ผมเองผมก็เลยว่าผมไข้อยู่ผมบ่ทันจกดอก ผมแนมมาผมมาเห็นเด็กน้อยนั่งอยู่หน้า หน้าหม้องไหตั้งนี่ครับ ผมก็เลยว่าให้เด็กน้อยจกให้ติล่ะโอ้ยเด็กน้อยบ่ทันรู้เรื่องดอกเพิ่นว่า
อืม
นี่ล่ะมันมันผมก็เลยว่ามันมานิมิตคำฝันมาเข้ากันกับเขาเอาบักแตงมาให้ผมอีกสามหน่วย
ศูนย์
ผมก็เลยว่าเลขล่างเนี่ยผม ถ้าแม่นหม้องจังหนึ่งเพิ่นก็สิว่าเพิ่นอ่ะหารพันธงล่ะไป
ครับ
ผมว่าถ้าบ่สามศูนย์ก็ ศูนย์สาม
ผมว่าสามศูนย์เลย
เออไหสามหน่วย
เนี่ยให้สามหน่วย
บัดนี้ก็มาเมื่อคืนก็เอาบักแตงมาให้บักแตงหน่วยก็ว่าแม่นบักส้มโอแต่มันบ่แม่นเขาว่าบักแตงอะนะมันหน่วยมันเหลืองหมด
ครับ
นี่แหละ ก็เลยว่า รอให้พี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนนั่นล่ะ เออทุกตำบลทุกจังหวัดก็ดีก็รอเบิ่ง อ่าว่าวันที่สามสิบนี่สิได้ออกมาเว้ามาคุยกับเพิ่นเบิ่งแหน่
ครับ
เออว่าปู่สิ ขยับตัวใดเอาตัวใดมาใส่ตัวใด อ่าสิดึงล่างเป็นบนคือที่ผ่านๆมาบ่ที่เราเคยได้กันนั่นนะ อ่าตั้งแต่ผ่านมาเพิ่นก็บอกว่าเออเขาดังมาตัวใดเฮาอยู่กลางเขาจั่งใดกูก็สิดึงลอดใต้ขี้แลมันก็มันก็เพิ่นก็ยังเฮ็ดให้ได้แม่นบ่ เออดึงหกสี่หรือหกหยัง ลงมาล่างเอาหนึ่งสี่ขึ้นไปบนนั่นก็ยังออกหมดทั้งล่างทั้งบนน่ะเออ นี่ล่ะบัดนี้ผมก็มั่นใจบางที่มั่นใจอยู่ดอก มันมันเพิ่นพาผมเข้าไป หม้องเพิ่นอยู่ ผมมาแปลกแต่ว่าคันสิมาเอาโชคเอาหยังนำกูบัดนี้ให้หมู่มึงมาพากันมาวันที่หกสิบสี่เด้อ ทางเข้ามาฮอดหลักกิโลที่ห้านี่มึงเลี้ยวเข้าไปเลย ก็ฮอดกูล่ะ เนี่ย
ครับ
เพิ่นสิใบ้เป็นปัญหาให้บ่เพราะว่ามันไปนิมิตคำฝัน แล้วทีนี้ผมเองผมก็บ่ทันตัดสินใจให้ได้
ต้องต้องลองเฮ็ดพิธีก่อนเนาะ
อืม แต่ผมเองนั่นตามที่ว่าไปนิมิตคำฝันนี่ผมก็ว่าคันผมเองผมก็สิแปล ว่าแม่น ห้า สี่หก หรือห้าหกสี่แท้ๆแล้วล่ะ อืม นี่ล่ะ
อีกสองตัวก็น่าจะเป็น
ครับ เออ ผมย้านเป็นศูนย์สามเลย ถ้าแม่นฝัน นิมิตคำฝันคันเพิ่นบ่บ่ตั๋วบ่ต้มลูกเต้าเหล่าหลานน่ะ
ครับผม
แต่คือสิบ่ต้มนะ
อืม
เพราะว่ามื้อวานนี่ก็เฒ่าอันนั้นเฒ่าที่เราเคยเป็นนั่นก็ ค่ำจนว่าได้เราฟ้าวมา
โอ้
มาข้อยนั่งสูบยาอยู่หน้าเรือนน่ะก็จอดรถไว้บ่ดับฮอดเครื่องเลาสั่นมาหมดโต ไปเข้าเลา
อืม
อืม
ไปไปพู้น เป็นหยังจั่งบ่ไปบอกไอ้ อาจารย์มึงแหน่อาจารย์ใดล่ะอาจารย์แมวพู้น เป็นหยังจั่งปล่อยปู่ถิ้มออกพรรษาปู่มาอยู่หลายมื้อแล้วบ่เห็นอาจารย์แมวออกไปหา มาก็พาเพิ่นออกมานี่ มาก็ให้มาเก็บดอกไม้มาบอกมากล่าวให้เพิ่นเพิ่นก็มายกให้ผมก่อน ให้ผมบอกให้ ผมก็ว่าปู่เอ้ย เออลูกเต้าเหล่าหลานเพิ่นก็อยู่ไกลเด้เป็นหยังจั่งไปแตะไปต้องให้เลาดั้นด้นมาฮอดมาถึง เออก็ให้เลาส่วงเลาเซาสา บ่ไปแตะไปต้องจั่งใด งวดวังที่ผ่านไปนั่นพากันจ่มว่ากูทั่วทีป กูบ่ได้ให้หมู่มึงใดล่ะ
อืม
พวกมันอยู่หั่นตัวลูกน้องบักองค์ดำตัวให้ว่าซั่น เออกูบ่ฮู้นำเด้เพิ่นว่าเพิ่นมาเข้าซักอยู่นี่เลยเด้ คือหมู่เฮาลงทำอีนี่
เออ
อืม บัดนี้ก็เลยพากันถาม เอออันใดก็ผู้ข้าเองก็ขออ่อนขอยอมละปู่เอ้ยก็บ่ได้ออกมาอีหลีนั่นล่ะผู้ข้าก็บ่สบาย เออผู้ข้าแต่ก็ได้พุ่น สองสามมื้อจั่งได้มาเที่ยหนึ่งอยู่ก็บ่ได้ปล่อยถิ้มดอก ก็สิมาฮอดมาถึงคือเก่านั่นล่ะเออก็บ่ฮู้ว่าปู่มาแล้ว บัดนี้ก็สิได้ออกมาซุมื้อนั่นล่ะคันปู่มาแล้วก็ดี บัดนี้ก็บอกกล่าวให้เพิ่น งวดนี้ถ้าหมู่มึงอยากได้ ที่มาถามกูกูบ่ฮู้ดอก กูบ่ให้ หมู่พวกกูบอกดอกบัดนี้มันบอกเลขบ่ถูกจักเที่ยสิฆ่ามันถิ้มอยู่เพิ่น <laughs> เออ บัดอันอันผู้องค์ดำนั่น สิฆ่าหมู่เพิ่น มันบ่แม่นก็ไปบอกเขาว่าซั่น บอกตัว มายามใดก็เอาได้อีหยังมาเต็มอีเล่หมดก็ เอิ้นให้ตั้งแต่ปู่กินผู้เดียวว่าซั่น เพิ่นว่านะ บ่บ่เอิ้นให้หมู่เฮามากินนำจักเที่ยเพิ่นว่า เอิ้นหาแต่ปู่ขาวว่าซั่น เพิ่นเกลียดเพิ่น
เอ่ออาศัยจังหวะ
เออเพิ่น มานี่หมู่เขาก็ถามให้ลองลองว่าเบิ่งแหน่อัน ปู่ อันปู่ดำลองว่าเบิ่งแหน่ กูบ่ฮู้ กูก็ยังว่าปู่มาแล้วให้เอากับปู่เลย เลขนี่กูให้จานแมวไว้แล้วเด้
เวลา
กูบอกจานแมวแล้วตัว
โอ้
กูไว้บอกได้สองมื้อแล้วเพิ่นว่า บัดที่นี่ผมเองผมก็มาแปลกใจ ไปนิมิตคำฝันผมก็สองคืนอีหลี
โอ้
ผมย่านแม่นตัวนี้
เออ
คือสิแม่น
แต่ว่าผมเองผมก็มั่นใจได้เบาที่
ครับ
ผมมั่นใจอยู่ดอกครับ แต่ว่าหากผมมันบ่คือหม่องอื่นเพิ่นถ้าสิให้ผมว่ามั่นใจบ่อ่าพันธงบ่ผมบ่ว่าครับเออผมบ่ว่า นั่นล่ะก็รอให้พี่น้องถ้ารอเบิ่งเมื่อวันที่สามสิบเนาะ
ครับ
ครับ
เออรอเบิ่งเฮาสิได้มาเว้ามาคุยมาถามกับปู่เบิ่งอ่าว่าปู่เอ้ยสิเอาตัวใดมาเป็นล่างเอาตัวใดมาเป็นบน ให้ลูกให้หลานได้เงินได้ทองคืนมาแหน่อ่าบุญทานก็หั้งแต่สิเริ่มหลายได้พอได้ทำบุญทำทานนำเพิ่นอาจจะได้ฮู้กันมื้อนั้นล่ะคือสิได้ฮู้แจ้งกันเลยล่ะเนาะ
ครับ
เออก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนนั่นล่ะเออที่ให้กำลังใจมาอ่าหลายๆหม่องหลายบ่อนเพิ่นก็ยังให้กำลังใจอยู่ดอกก็บ่เป็นหยังอ่าสู้ต่อไปพอเขาก็ฮู้อยู่ว่าพ่อบ่สบายใจอ่าแม่บ้านก็มาเสียแหน่อ่าพ่อก็ทำจิตทำใจบ่ได้บ่เป็นหยังดอกอ่าที่นี่พ่อเองพ่อก็เลยอ่าบ่มีหยังสิตอบแทนน้ำจิตน้ำใจพี่น้องต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ดีอ่ามีแต่ด้วยความดีบุญญาบารมีของปู่ขาวนี่ล่ะเนาะอ่าให้นำไปปกปักรักษาในบ้านในเฮือนในครอบครัวของเพิ่นอ่าสิ่งใดบ่ดับบ่ดีก็ให้บุญญาบารมีของปู่ขาวแปดศอกนำไปอ่าซอยลูกซอยหลานให้เพิ่นได้กินได้อยากงวดสิฮอดสิถึงอ่าให้เพิ่นได้เพิ่นดีเด้อเฮ็ดหยังลงไปก็บ่พอได้ก็ขอให้เพิ่นได้ให้เพิ่นมีโชคมีชัยให้เพิ่นได้ไปกินไปทานให้เจริญเจริญให้รวยๆเด้อบัดนี้อาสาธุสาธุ
ทั้งสามช่องขอบคุณอาจารย์แมวเนาะ
ครับ
นะครับ ที่ได้มาเอาเว้าความฝันอ่านะครับถึงแม้ว่าชุดนี้อาจจะมาแม่นชุดจริงกะท้าเบิ่งในวันที่สามสิบเนาะ
ครับ ครับ
นะครับ ขอบคุณอาจารย์แมวอีกเทื่อนึงครับผมครับสวัสดีคัรับผม
คร บหวัดดีหวัดดีอ่าเฮ็ดจั่งใดก็ให้แต่ผมหาย